สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีตัวอย่างหนังใหม่มาอีกแล้วฮะ Bad Boy Ride or Die ไม่เอานะไหมช้าลงหน่อย
ก็กูรีบ
กูปวดท้องว่ะ กูอยากกินน้ำขิง
โอเค
แค่น้ำขิงเท่านั้นนะเว้ย
ของใหม่ปะนี่ มาเมื่อวาน
เอามาอันหนึ่งขอซอสจิ้มเยิ้มเปิดลิ้นชักอะไรของมึงวะเนี่ยหยุดอยู่ตรงนั้นนะเว้ยอ่าฮะ นั่นลูกอมมึงละมาคัด
ไม่ใช่เว้ย
ใช่ต้องใช่สิขึ้นรถกูไม่มี
หุบปากไอ้เหี้ย
มีปืนจ่อหัวกูอยู่นะไอ้เหี้ย
เวลา แล้วมึงจะไปกับกูหรือจะไปกับมันวะ
ขอโทษทีนะน้อง พี่ต้องไปก่อนวะ โทรแจ้งตำรวจ มึงก็ตำรวจชิบหาย
เดินทางกันมาถึงภาคที่ 4 แล้ว กับแฟรนไชส์คู่หูขวางนรก เป็นอีกหนึ่งในแฟรนไชส์ที่ผมรัก ไม่รู้ว่าทำไมถึงรัก แต่ผมก็รักมัน ตัวหนังจะเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่อจากภาคที่แล้ว เกี่ยวกับคู่หูสุดวายป่วง ประจำกรมตำรวจไมอามี่ไม่มีใครทำผู้กองปวดหัวได้เท่าพี่แกสองคนแล้วล่ะ
เชี่ย พวกเชี่ย
เปิดฉากแรกมาตัวอย่างก็จะให้เราเห็น Easter egg ประจำเรื่องฮะ นั่นคือฉากขับรถนั่นเอง มีทุกภาค ไม่มีไม่ได้ พ่อตาย แต่ก็ได้ทุกภาคนะ ผมชอบ จากในตัวอย่างจะเห็นได้ว่าพี่แกสองคนรีบมากฮะ ไม่รู้ไปงานอะไร งานศพงานแต่งงานบวชงานกฐิน รวมพระป่าด้วยปะเนี่ย
โอนตีนี่เชี่ย
ต่อมาตัวอย่างก็จะตัดมาให้เราเห็น ทั้งคู่ได้แวะร้านของชำฮะ หรือไม่ก็ร้านสะดวกซื้อ ไม่รู้ว่าสะดวกหรือเปล่า เดินเข้าเดินออกง่ายก็แสดงว่าสะดวกอะดูท่าน่าจะไม่สะดวกแล้วล่ะ เพราะว่าจู่ๆก็มีโจรเอาปืนมาจ่อ แล้วก็บอกให้ยกมือขึ้น แล้วทั้งคู่ก็ทำเป็นเถียงกันเรื่องขนม โคตรชอบมุกนี้เลย เถียงกันแล้วก็ยิง ต่อมาตัวอย่างก็จะตัดมาให้เราเห็น วันธรรมดาวันหนึ่งและบรรยากาศของครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น
เลจี้
ไอ้ลูกเขยเวรแกแอบกินขนมฉันอีกแล้วเหรอแกควรไปทำงานบ้างนะ
ครับผม เปล่านะ ผมเป็นนาวิกโยธินครับ
ไปประจำการบ้างก็ได้ วันๆแม่งเล่นแต่เกม
เอ้า
จากครอบครัวสุขสันต์จู่ๆก็มีเหตุการณ์ให้ทั้งคู่ต้องปวดหัวอีกแล้วฮะ
ดูข่าวนี้สิ
ต่อไปนี้คือข่าวด่วนนะครับ เรามีรายงานว่าคอนราดฮาวเวิร์ดตำรวจไมอามี่ผู้ล่วงลับทำงานกับพ่อค้ายา นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย มิถุนายนนี้จากในตัวอย่างจะเห็นได้ว่าผู้กองที่โดนใส่ร้ายฮะ ขนาดตายไปแล้วยังถูกป้ายสีอีกเชี่ยจริง
ปิ้ง
อะไรวะ
ผู้กองส่งข้อความจากนรกได้ด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่เว้ย จะเห็นได้ว่าผู้กองได้เตรียมการสั่งเสียไว้แล้วฮะ ถ้าแกได้เห็นนี่แล้วฉันคงตายแล้วนะทำไมกูต้องพูดเหมือนหนังทุกเรื่องเลยวะ เชี่ยแม่งเชี่ยเอ้ย โทษทีกูเพิ่งเคยตายนะ ต่อมาตัวอย่างก็จะตัดมาให้เราเห็นตัวร้ายฮะ รวมถึงตัวร้ายของภาคที่แล้วด้วย จะเห็นได้ว่าทั้งคู่ถูกจัดฉากฮะ กลับกลายเป็นคนถูกตามล่าซะเอง ฉากต่อสู้บนเครื่องบินก็น่าจะสนุกไม่น้อยเลยทีเดียว ช่วยกูด้วยไหมพล็อตเรื่องหลักๆ ก็น่าจะประมาณนี้ แน่นอนฮะ Bad Boy เป็นหนังที่ดูง่ายครับ เป็นหนังที่เข้าถึงไม่ได้ทุกเพศทุกวัยสักเท่าไหร่ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำนะฮะ อาจจะมีคำหยาบคำสบถคำไม่สุภาพ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็หนังมันพูดอย่างนี้ใช่ จากในตัวอย่างก็มีความอลังการ มีความเล่นใหญ่อยู่นะวิลสมิธมีใครยังติดใจกับวีรกรรมของพี่แกไหมฮะ ส่วนตัวผมไม่ติดใจอะไรกับพี่แกนะ ผม ดูที่ผลงานฮะ ไม่รู้สิ ผมชอบเสพผลงานที่แกเล่นนะ แกเล่นดีเกือบทุกเรื่องเลย แต่สิ่งที่แกทำมันก็ตรงกันข้ามกับสิ่งที่แกเล่นที่ผ่านมานะ หนังเรื่องนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะ บอกตรงๆเลยนะ ตอนนั้นจากภาคที่2อะทิ้งช่วงมายาวนานมาก คิดว่าจะไม่ทำอีกแล้ว คิดว่าจะไม่มีภาค3คิดว่าจะไม่ได้ดูอีกแล้วชาตินี้กู โคตรอยากดูทรมานมาก ในที่สุดพี่ก็ทำ มันก็ไม่สมใจผมเท่าไหร่ แต่ภาคนี้ ขอเต็มๆนะพี่ ภาคนี้ จัดหนักไปเลย จากที่เห็นในตัวอย่างก็น่าจะดูจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนฮะ น่าจะดูมี mission เยอะกว่าภาคก่อนๆมั้งนะ สุดท้ายนี้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ คิดเห็นยังไงกับตัวอย่างนี้ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ยังไปไหวไหม ยังน่าดูอยู่หรือเปล่าสำหรับแฟน Bad Boy แล้ว ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงอยู่แล้วฮะ Bad Boy Ride or Die ยกมือขึ้นในมืดทำไรวะ ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราคนแถวนี้
อะไรของมึง
ที่นี่แม่งโคตรร้อนเลยแต่มึงเสื้อกันหนาวอยู่ไอ้เวรใช่
การแต่งตัวของมึงอะกูพอจะเชื่ออยู่นะ
<laughs> ก็ผมคนแถวนี้
แต่เฮียที่กูไม่ไหวจริงว่ะ ใช่ใช่เราสองคนคนแถวนี้
เรามันคนไทย ใช่ใช่เราคนไทยเราคนแถวนี้
คนแถวนี้มึงร้องเพลงแถวนี้ให้กูฟังด้วย
เราจะทำตามสัญไม่อย่าร้องไอ้สัตว์เพลง Next Gen 7 มิถุนายนนี้
ฮ่าฮ่ากูว่านะ
เรามันคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณ ไม่อะคู่แท้ของกูไม่มีไข่ห้อยแบบนี้
มึงอะยึดติดกายหยาบจิตวิญญาณไม่มีกระปูเว้ย
กูมั่นใจว่าจิตวิญญาณกูมีกระปูมาครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกัน